กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกับผมคิวเกมเมอร์กลับมากันอีกครั้งเป็นกับเกม Yomawari Night Alone ครับผม เป็น part ที่เจ็ดกันแล้วเนาะ ไป จากคนตอนที่แล้วเราไปเจอโปโลแล้ว แล้วเราก็ฝังโปโลเรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้เป้าหมายต่อไปของเราก็คือ downtown ก็คือด้านล่างตรงนี้เลย ตรงนี้ ซึ่งเราควรจะลงไปข้างล่างจุด ไป เมื่อวาน เมื่อวานที่เล่นไป เก้าอี้หักครับ แบบหักจริงๆอะสะดุ้งจัดอะ ไอ้มือนี่คืออะไรกันนะ ไป เออเราไม่ต้องเดินไปเองก็ได้มั้ง จิโชน่าจะมีที่วาร์ปปะ นี่ไง จิโชมีที่วาร์ป โอเค มุกเดิมน่ะ คืออะไรวะ เหมือนเราได้กุญแจมาปะ เซาคี กุญแจทางใต้ โอเค ทางนี้แหละ อ๋อ มันคือปลอกคอของโปโลเนี่ย เมื่อกี้เราได้อะไรมา เลด ไม่ใช่นี่ ใช่ปะ นี่นี่นี่ เอ๊ะ หรือว่านี่วะ อันนี้ นี้ ไม่ใช่ แล้ว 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 แล้วกูได้อะไรมา เจ้า อะไร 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 แต่เราไปตรงนั้นไม่ได้เหรอ วันนี้อาจจะดูแบบงอมๆหน่อยนะ พอดี รู้สึกไม่ค่อยจะสบายฮะ ฝนตกฮะแถวบ้าน ทำไมรู้สึกแบบแปลกๆ ตอนนี้รู้สึกแบบ ไอ้เฮียอีกแล้ว มันดูแบบ มันดูเงียบแบบเงียบ เงียบมากอะ ทำไมอะ อ่าฮะ ไม่ขอทำไมอ่ะ ไม่มี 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 ไม่มีอะไรหรอก ไป กูใส่ไฟเล่นเลย โอ้โหย วันนี้เราจะเจออะไรมั่งก็ไม่รู้ แล้วคือเรามาดาวทาวน์แล้ว แต่เหมือนจะไม่มีทางไปต่อปะ อะไร อ๋อ ไอ้ตัวนี้ยังไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ อุ้ยเชี่ย โอเค โอเค ยัง ยังเงียบ ถ้าจำไม่ผิด ตัวอะไร อ๋อ หึ เกลือ โอ้ไอหุ่น แม่งหุ่นมันแบบ มันคงไม่ตามมาใช่ไหมอ่ะ มันคงไม่หรอก ค้นหาอะไรที่ดาวทาวน์ ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ ศาล ศาลเจ้าเหรอ นี่เราเดินไปวงกลมแล้วนะเนี่ย แต่ตรงหุ่นนั้นเรายังไม่เคยไปใช่ปะ ใช่ใช่ ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย อืม ทำไมนะ แล้วตู้โทรศัพท์ตรงนี้ทำไง เขาบอกให้เรามาสำรวจตรงดาวทาวน์ตรงนี้เนาะ โอเค เฮ้ย นี่แล้ว มาจนได้ นั่นมันเสียงโทรศัพท์ดังเหรอ ตรงนี้นะ อะไรอ่ะ มันดับเกลือ มันทำเกลือ มันเกลือล้ม ฉันต้องวิ่งเดี๋ยวนี้ วิ่งไปไหน วิ่ง เดี๋ยว เดี๋ยว อู้ เสียงโทรศัพท์อยู่ไหนอะ นี่มันเสียงโทรศัพท์เหรอ อันนี้ปะ นี่นี่นี่ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ตะขาบ เชียร์ตบบักเอกเลย แล้ว มันล็อกอยู่ เฮ้ย ปลดล็อกได้ โอ้โห เชี่ย ตะขาบตัวบักเอกเลย มันไม่สามารถเปิดได้ มันล็อกอยู่ ไม่มีอะไร ใช่ไหม ไอ้เหี้ย โอ้โห ขนลุก เชี่ย เป็นคนแบบไม่กลัว ไม่กลัวตะขาบนะ แต่ก็ขนลุกอะ ไอ้เหี้ย ที่เงียบไม่ใช่อะไรนะกำลังแบบ ไอ้เหี้ยกูอึ้ง ไอ้เหี้ยขนลุกจริง ฉันเล่นแบบขนลุกสู้ละ เชี่ย โอ้โห อ่า เดี๋ยวจบ chapter นี้เร็วๆแล้วเฮ้ยเฮ้ยอย่า โอ้ยอยากจะจะจะจบ chapter นี้เร็วๆแล้วอ่ะ ไม่เอาแล้วกลัว แบบ ไม่ไปก็บอกกันดีๆ ลงไปไม่ได้อีก โอ้ อ่า แล้วเราควรไปไหน ศาลศาลเจ้าปะ ไอ้เหี้ย ชิป ไม่ อย่า อย่า อย่ากินฉันนะ เอ้า ไปเลย เสียงโทรศัพท์มันดังขึ้นอีกแล้ว เออไอ้เหี้ย มัน มันโคตรน่ากลัวเลย ฮะ จะไปเอาเกลือมาใส่มือตอนไหนเนี่ย บางที บางทีฉันอาจต้องไปวางตรงที่ที่มันมีเกลืออยู่นะ เอ้ย แล้วรูปปั้นไม่มีเลยเหรอ โอ้ยเหี้ยอะไรวะน่ะ มันอยู่เยอะไป อยู่เยอะไป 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 อุ้ย อ่า อ๋อ เออหือ เราควรจะไปทางอื่นใช่ไหม ทางนั้นเราไปไม่ได้ เอ้ยแต่คุณตะขาบเขาไม่ทำร้ายเราเหรอ เขาให้เราเดินได้ใช่ไหม ค่อยๆไป เฮ้ย ขอบคุณคุณตะขาบมาก เหมือนจะเป็น ไอ้มือเมื่อกี้มันเป็นคนทำลายกองเกลือใช่ปะ นี่ไง เออ ใช่ด้วย คือเราต้องเอาเกลือมาใส่ มันถึงจะหายไป อืม get get feel แล้ว get feel แล้ว แล้วไอ้ตัวนั้นน่ะ มันจะอยู่ได้ มันจะไม่ได้อยู่ในโลก โลกตะขาบแห่งนี้ อุ้ย ขอบคุณครับเหรียญ อุ้ย อุ้ย ดูขาดิ อุ้ย แต่เสียงแม่งแบบเสียงดังมาจริง เสียงก็ขนลุกละ นี่ เข้ามา ปิด แล้วถ้าจำไม่ผิด ตรงนี้ มันมีกุญแจล็อกอยู่ นี่ ตีเนี่ยจริงๆเลย แล้วเราก็จะมาอยู่ตรง ตรง ตรงนี้ คือเราต้องออกจาก อันนี้ไปก่อน แล้วเราก็ค่อยๆเดินลงมาตรงนี้ <coughs> เราต้องคอยดู ไอ้มีเหรียญให้เก็บอีกแล้ว โอเค ตรงนี้ไม่มี อ๋ออ๋ออ๋อ อันนี้ อันนี้ อันนี้น่ารักอยู่คนเนี้ย เขาคืออะไรไม่รู้อ่ะ ก็อยากจะ หน้าตาก็ มันเหมือนตัวอะไรไม่รู้อ่ะ มันน่าเกลียดจริงๆไงตัวเนี้ยเนี่ย อุ้ย มันจะหายไปไหม มันจะไปไหม เฮ้ย มันไปอยู่ แล้วเราแล้วเราควรจะทำไงอ่ะ เรามาทางนี้ได้ปะ ต้องค่อยๆอ่ะ ทำอะไรเราต้องคิด อ่า มันอยู่ทุกที่เลยใช่ไงวะ แล้วเราควรทำไงอ่ะ ไอ้เหี้ย เออคือ กูโดนจนได้ เฮ้ย ไม่ได้แดก เฮ้ย มันมีสองตัวด้วยนี่ มันไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็น ลุ้นอยู่ ลุ้นอยู่ เออ ใส่ไปอีกจุดหนึ่ง สวยงาม เออ ใส่ได้จุดหนึ่ง เหลือกี่จุด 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 มันเหลือกี่จุดนะ จุดสุดท้ายอยู่ตรงนี้ จุดสุดท้ายอยู่นี่ ใช่ไหม เข้าไป โอ้โห เอ้ย ใส่ทัน เอ้ยฉันใส่เกลือทั้งหมด ถูกต้องหมดแล้วใช่ไหม แต่ควรจะไปบอกเรื่องนั้นกับวิญญาณตะขาบนะ อ๋อ คือวิญญาณตะขาบเขาอะคอยรักษา เหมือนจะแบบคอยปกปักรักษาเมืองนี้ไว้อยู่ ซึ่ง ไอ้มือดำๆนั่นอ่ะ มันมา เอาเอาเกลือที่อยู่ในจานสี่มุมตรงเนี้ย ออกไป มันเลยก็เลยทำให้ไอ้ตัว ที่ตะขาบเขาปกป้องอยู่อะ มันบุกเมือง แล้วทำให้เขาโกรธ เราก็เลย ไปเจอเขา เขาก็เลยให้เกลือเรามาเพื่อไปวางกับที่เดิม อ๋อ ตรงนี้หรือเปล่านะ วิญญาณตะขาบมาอยู่ที่นี่แล้ว อืม เขาก็ไม่ได้เป็นวิญญาณที่เลวร้ายขนาดนั้นนะ chapter ห้าจบแล้ว อ่า โอ้ยเป็นเป็น chapter ที่แบบสั้นแต่ขนลุก วันนี้แบบไม่ค่อยมีกรีดเท่าไหร่ว่ะ เชี่ย เรื่องราวเกี่ยวกับวิญญาณ ฉันพบสิ่งที่น่ากลัวมากมายในเมือง จะต้องให้ฉันกลัวอีกกี่ครั้งกันนะ ใช่ครับ อีกกี่ครั้ง มันยิ่ง มันจะยิ่งน่ากลัวกว่าเดิมอีกไหม แต่ฉันคิดว่าการตายของพี่สาวน่ากลัวกว่าสิ่งอื่นใด เหมือนจะไม่มีจุดหมายแล้วฮะ อืม ไม่มีจุดหมายแล้วอะ ทำอะไรดี นั้น chapter นี้ก็โอเค วันนี้อาจจะมาสั้นนิดนึงนะ เพราะว่า chapter มันสั้นเนาะเราไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้ว เราก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมมาอะไรกันด้วยนะครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะฮะ ก็ขอให้ช่องเล็กๆนี้เป็นช่องที่ทุกคนดูกันต่อไปเนาะ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม พรุ่งนี้เจอกัน